ห้าสี่สามสองสำหรับเรื่องนี้ฮะเป็นไงบ้างฮะเรียกว่าโชว์จัดเต็มแล้วตัวอย่างออกมาให้ดูเรียบร้อยครับสำหรับกับเป็นเรื่องใหม่นี้ไงบ้าง
ก็รู้สึก ภูมิใจกับที่น้องๆเขาเต้นได้ดีนะ
แรงมาก
ทำไมทำไมทำไม
พี่ภูก็คือลุ้นอยู่
รู้อยู่เพราะว่า บางที ยังกังวลว่าเวลาซ้อมเขาจะไม่ค่อยมีอะไรพวกนี้ เพราะเวลาการถ่ายเต้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะ เยอะเป็นพิเศษ หลายๆเทคหน่อยแล้วก็ สิ่งที่ดีใจอย่างหนึ่งคือ ดีใจที่พวกเขาเป็นเด็กใหม่และไม่กล้าต่อต้านเรา
แปลว่าเรื่องนี้ยากนะครับด้วยความที่น้องๆต้องจำบทด้วยต้องเต้นด้วยทำไมหลายอย่างเลย
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ให้เขาจำ
จริงค่ะ
ทำไมครับ
คือจะ เล่นกันแบบว่า ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ พูดออกมาเลยอยากจะพูดอะไรพูดออกมาเลย แต่เวลาพูดเทคแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องเหมือนกันนะ
ยากที่สุดแล้วค่ะอันนี้ยากมาก
ยากกว่าบทอีก
การกำกับน้องใหม่อย่างเงี้ยนะเป็นยังไงครับความยากง่ายนะครับ
จริงๆเราต้องหา มอง character เขาที่เขาเป็นอยู่ แล้วเราค่อยเขียน character เขาทับตัวเขาลงไป เหมือนก็เหมือนกับว่าตอนที่เรา cast พวกเขาเนี่ย ที่เราเก็บ character ของพวกเขาเนี่ยแล้วเอามาเขียน อ่ะมันก็เลย ไม่ต้องทำให้เขาบิด character ของความเป็นอยู่ของตัวเอง ไปเยอะ
สำหรับตัวอย่างที่เห็นออกมานี่คือเรื่องราวมันจะเป็นยังไงบ้างครับเหมือนตอนท้ายเหมือนจะมีการหักมุมเหมือนยังไม่เหมือนไม่ใช่สิ่งที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยนะ
สิ่งตัวละครทุกตัวในเรื่องไม่ใช่คนดีเลย
เหรอฮะ
ใช่
ไม่มีไม่มีคนดีเลยสักคน
เพราะว่าผมเชื่อว่ามันไม่มีใคร perfect มันมีจิตใจที่มืดอยู่ในใจของทุกคน ยิ่งต้องมาแข่งแย่งชิงดีเพื่อความเป็นหนึ่ง มันต้องใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างความพยายามทุกอย่างความเห็นแก่ตัวทุกอย่าง แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและกัดขัดเกลาเขาได้มันคือความเป็นเพื่อน สิ่งที่ดึงเขากลับมาจากจิตใจที่ไม่ดี
แปลว่าเรื่องนี้จะสอดแทรกเรียกว่าชีวิตจริงเข้าไปในทุกตัวละคร
จริงทั้งประเทศไทยเลยฮะ
สำหรับน้องๆเป็นไงบ้างครับเราหน้าใหม่แล้วเราต้องมารับศึกหนักใน ซีรีส์เรื่องนี้เลย
พี่โอ๊คพี่โอ๊คเป็นไงคะ เรื่องแรกเรื่องแรก
ก็เป็นเรื่องแรกสำหรับโอ๊คเหมือนกันครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆที่ได้ร่วมทำงานกับพี่ๆทุกคนครับ
ยากเลย
ก็ ยากครับผมก็ยากแต่หลังๆก็เริ่มปรับตัวได้ก็ happy ครับโอเคสนุกกับการทำงานครับ
ต้องทำการบ้านยังไงบ้าง
ก็เหมือนสำหรับโอ๊ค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 เองก็จะแบบจะต้องแบบไปทำการบ้านเรื่องแบบบทอะไรเงี้ยก็จะพยายามทำความเข้าใจว่าแบบเออที่มาที่ไปของเหตุการณ์ที่มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
สำหรับเราล่ะฮะยังไงบ้าง
ก็หนูรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันแบบว่าท้าทายหนูมากเลยค่ะ เพราะว่าแล้วมันก็รู้สึกสนุกมากๆเลย มันจะต่างจากเรื่องที่แล้วที่หนูเล่นมา มันแบบเปลี่ยนมากๆเลย แต่หนูรู้สึกว่าหนูชอบมากเพราะว่าพี่พุกกำกับด้วย
เฮ้ย
แต่เราจะได้เห็นมิตรภาพไหมในในฐานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นไหมในเรื่องนี้เอง
มีในในในเรื่องมีแต่ในของผมไม่น่าจะมีนะ มันเหมือนมันมันพูดไม่ได้ไง มันเป็นเออเดี๋ยวเขารู้หมด แต่บอกเลยว่าคนเร็วทั้งหมดครับ
คนเร็วคนเร็วทั้งหมด
ผมคนดีครับ
เฮ้ย
คนละแบบว่า
ไม่จริง
คนนี้ชอบโดนดุโดนดุ
ไม่จริง
คนดีครับ
อ่ะสำหรับสาวๆข้างหลังนะครับในเรื่องนี้เราได้เห็นอะไรบ้างนั้นสำหรับเรา
ก็จะได้เห็นถึงความแบบว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้สิ่งที่ได้ที่ต้องการนะคะแบบยอมเหยียบย่ำทุกอย่างเลยแบบในชีวิตจริงก็มีคงมีอยู่มากแหละ
เป็นเหมือนเขาคงจากแบบชีวิตของเราจริงๆว่าคนเราอาจจะสามารถทำแบบนี้ได้ เพื่อแบบสิ่งที่ตัวเองต้องการ
สำหรับหนุ่มๆนะฮะเป็นไงบ้างตื่นเต้นหรือว่ากดดันสำหรับเรื่องนี้เพราะเราต้องแสดงเป็นคนดีเลยนะ
โอ้พี่โยนไปทางนั้นอ่ะ
แกล้งพี่ไม่ได้
ฟาด
กดดันมากเลยครับกดดันมากเลยต้องต้องเล่นเป็นตัวเองครับ
ต้องเล่นเป็นตัวเอง
หยอกเล่น
อ่ะเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้เลยสำหรับเรา
ก็ตื่นเต้นเนาะเออบทก็ค่อนข้างท้าทายครับผม แล้วพวกเราก็ยังไม่เคยได้แบบเออเรื่องแรกด้วยไม่เคยแบบมีมันจะมีแบบฉากแอคชั่นแอคชั่นด้วยอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่เคยมีได้เล่นอะไรก็มีโอกาสได้ลองลองเล่นดูก็สนุกดีครับก็ท้าทายดี
ท้ายนะอยากให้ฝากเรื่องนี้นิดนึงแล้วเราจะได้เห็นอะไรในเรื่องนี้สำหรับที่จะได้ on air ให้ดู
จริงๆอยากจะฝากว่าละครไทยทุกเรื่องเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะหลบความจริงกันเยอะ ความจริงของพระเอกนางเอกอะไรพวกเนี้ยความที่มันมีเรื่องของความไม่ดีในจิตใจอ่ะที่จริงทุกคนมีทั้งนั้น แต่ทุกคนจะกลับตัวได้ หรืออะไรก็ด้วยสภาวะแวดล้อมด้วยครอบครัวด้วยอะไรต่างๆเพราะเรื่องนี้ก็จะมีเรื่องของครอบครัวด้วย เรื่องของครูที่ดูแลนักเรียนอ่ะผมขอพูดสุดท้ายคือผมอยากจะขอบคุณโมโน ขอบคุณพี่แดงพี่ออฟและพวกผู้บริหาร และคนที่ผมอยากจะขอบคุณจริงๆก็คือ ครูของผมคือป้าแจ๋วยุทธนาอ่าซึ่งสอนผมมาให้ได้เป็นวันนี้ครับ
โอเคฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กล้อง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 นี้หน่อยครับ
ขอเปิดกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะกล้องนี้นะคะ